หมาแท้
เขาจะเป็นจังไดอยู่นี่
เอา แม่ยายเพชร เจ้าเป็นหยังคือนางจังจัน
ขาเราบ่ดี เราเป็นรอย
เป็นรอย เฮ้ยบ่แม่นเหตุคือกันกับไทบ้านข่อยติ
เป็นจังใด
บ้านเจ้าเป็นหยัง
ไทบ้านข่อยสักคิ้วถาวรแล้วเป็นรอยเลย
เราไม่ได้สักเราเขียนเอา
เขียนเอาบ่โอ้ย
แมน
อัน
เฉพาะมันรอยข้างเดียวละแม่
แม่ข่อยบ่ได้สักคิ้วถาวร
รักหยังคัน
สักหน้าถาวรตอนนี้
ไม่หยังไหลออกมาว่ามันฮีลิโคนจี บ่ยากดอกคันเจ้าเป็นรอยมาพ่อกันกับหมอแล้วข่อยเป็นหมอเก่า
เอาหมอปัวคนนี่ตี
อุ้ยรักษาคนตายมาหลายแล้ว
ว้าย
ฮะ
หายกะบ้าแน่
จี
เออ
ว่าเอาศาสนา
เอา
มาปัวให้แม่ข่อยแน่
มาลองมึงกันนะ
มันสิยากหยัง
ตาสมมือบ่มาปัวกับเบิ่ง
โอ้ยงามึงสิควบกูไปสีสิ
เนี่ย
อ้าวห่วยเป็นหยังบาดดิ
เป็นหยังบัดน่ะ
เขาเจ้าเศร้าแล้วตัวนี้เขา
อันเจ้าเจ้าเป็นหยังไม่ไง
เหม็นหี
คือบ่ลาง
นาน
เป็นหยังอ่ะ
ขั้นเป็นรอยมันบ่ยาก
เฮ็ดจังได
จกหีมาดม
โอ้ย
ไป
เจ้าคือเวียดคือเล่าตะกี้เท่า
โอ้ยอย่าหาบอกไปทั่วอะไรไปกินดีพระคุณนายไปหากินข้าวกินน้ำหาบ่หลับบ่นอน
หัวกับบ่จก
ครับแม่
ผัว
เนี่ย
โอ้ยเจ้าอย่าบอกเขาไปตัว เจ้าอยู่น้ำกันผัวกับเมียคือว่าจงให้กันดมจะมันเศร้าตะโดนพุ่นน่ะ
โอ้ยดมจนเสี้ยนแล้ว
แมนบ่
ไป
เป็นฤทธิ์สีดวงด่างเบิ้ลเลยเนี่ย
ไปขอสิพาไปเกียงหีโอ้ที่ไปเกียงปลาชูบูกันกิน